สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้นะคะ เราจะลองใช้ ChatGPT ในการหา description สำหรับการส่งภาพขายนะคะ ซึ่งจะเป็นพวกmicrostock อะไรนี้นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ทำการ regis ของ GPT นะคะ เราก็จะใช้แบบลองแบบไม่ได้สมัครนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้งานดูก็เข้าไปที่Chat GPT เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเว็บแล้วก็ดูเขาสักหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็หน้าตาเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ เราก็ขอดูตรงนี้นะคำว่าฟรีนะคะแผ่นของเขานะคะ ก็จะมีฟรีอยู่นะคะ ซึ่งก็0 บาทนะคะต่อเดือน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อความง่ายต่อการอ่านของเรานะคะ รอสักหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ อันนี้ก็ไปเลือกภาษาไทยนะ ให้เขาแปลปลายทางก่อนนะคะ เลือกภาษาไทยอยู่ไกลสักนิดนึงนะคะถ้าเจอแล้วก็คลิกเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาแปลงเป็นภาษาไทยให้เรา ก็จะเห็นหน้าตานะ ช่องนี้จะเป็นฟรีนะคะ แล้วก็มีฟรีได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็กดเริ่มนะคะ คราวนี้เราไม่ได้ล็อกใช้งานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สมัครนะคะ แต่เอาไว้ก่อนเราจะสมัครทีหลัง อันนี้เราจะขอใช้แบบไม่ได้สมัคร <laughs> ลองดูนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้แชทนะคะ แล้วก็มันจะเหมือนแบบไม่เก็บข้อมูลเรานะคะ ดังนั้นแล้วเวลาเราแชทอะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาไปแปะที่โน้ตแพดก่อนก็ได้ ตอนนี้จะขอแชทแบบภาษาไทยก่อนนะคะ ลองดูนะ ภาษาไทยเราก็สวัสดีค่ะนะเขาก็ตอบเป็นภาษาไทยนะคะ และทีนี้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลองดูนะ hello นะคะ เราก็ลองพิมพ์ดูนะคะแล้วก็ส่งไป คราวนี้ก็ได้คำตอบมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคัดลอกด้วยนะ ได้คัดลอกได้ด้วยโอเค เราก็จะใช้ภาษาไทยในการแชทนะคะ คราวนี้เราขอข้อมูลนะคะ ซึ่งเราได้ภาพนกกระรางหัวขวานมานะคะ คราวนี้ <laughs> อยากรู้นะ ก็เลยให้เขาอธิบายเกี่ยวกับนกกระรางหัวขวานนะคะ ซึ่งก็เขียนเป็นภาษาไทย แต่ลองดูนะเขาจะรู้หรือเปล่านะคะ โอเค ข้อมูลก็มาแล้วนะคะ แล้วก็มาเป็นภาษาไทย คราวนี้มีคัดลอกให้ด้วยนะคะเราก็อยากได้คำนี้อธิบายให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราก็คัดลอกอันเก่ามานะคะ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ แต่เพิ่มข้อมูลคำลงไปนะคะ ว่าให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราก็จะพิมพ์เข้าไปเพิ่มนะคะ แล้วคราวนี้ มาดูกันว่าเขาจะตอบให้เราเป็นภาษาอังกฤษไหมนะคะ โอเค ก็ได้คำตอบมาแล้วนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ เออ อะไรเนี่ย แล้วก็ <laughs> ขึ้นแบบนี้มา เดี๋ยวนะ เราจะเอายังไง เอาลองลงชื่อออก แล้วก็ไปต่อนะ เดี๋ยวลองกดอันล่างดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง กดเลยนะจะกลับมาไหมเนี่ย โอเค ก็อยู่ที่เดิมนะคะอยู่ไม่หายไปไหน มีคัดลอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปะไว้ที่Notepad นะคะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าคำแปะ Google ดูก่อน Translate นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาเอาไปแปะที่Notepad กัน เพราะว่าเขาไม่เก็บข้อมูลให้เรานะคะ เราก็ต้องหาที่เก็บ <laughs> ข้อความนะคะ นี่ก็แปะลงไปนะคะ มันจะมีอันสุดท้ายเนาะที่เป็นแบบมีอะไรจะถามต่อไหมอะไรเงี้ย เราก็เอาออกไปนะ delete ข้อความนั้นออกไป แล้วก็ไปเอาตัวที่เป็นภาษาไทยเอามากันไว้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ เดี๋ยวเราก็ copy นะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ใน Notepad นะ แปะไว้อันนี้นะคะ ที่เขาบอก <laughs> เขามีว่ามีอะไรจะถามฉันอีกไหมอะไรนี้ประมาณนั้น เดี๋ยวเราก็ลบออกนะคะไอ้ตรงข้อความนั้นเนาะสังเกตนะว่า Notepad เวลาเราแปะข้อมูลอะไรยาวๆ มันจะอยู่นู่นเลยสุด <laughs> ปลายสุดนะคะ เราก็ต้องจัดเรียงข้อมูลใหม่ เออเคาะเคาะเขาลงมา อันนี้มาเดี๋ยวเราจะเอาคำว่า description มานะคะก็คราวนี้เราจะเอามาแปะนะคะ ขอ description เกี่ยวกับคำว่านกกระรางหัวขวานเกาะบนสายไฟนะคะ แล้วเราก็จะส่งไปนะคะ ให้เขาหา description มาให้ ก็ได้ description มา โอ้ ยาวเหยียดเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาแบบอะไรดี อันนี้มีอะไรต่อ แล้วพอ description แบบนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษมาเราก็ไม่เก่งใช่ไหม เราก็อยากได้เป็นภาษาไทยนะคะ ก็ให้เขาแปลนะ เราจะเขียนแปลแบบนี้มาเลยนะคะ แปลให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็จะเป็นยังไงต่อไป โอเค ได้ด้วยแหละนะ ก็คือเขาแปลจากอันข้างบนนะคะ มาให้เรานะ เป็นภาษาไทย เราก็จะเก็บ description ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเอามาแปะไว้ใน Notepad อันเมื่อกี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็ต้องไปนั่งดูอีกนะว่าคำที่เขาให้มาเนี่ย มันโอเคไหมสำหรับการที่เราจะเอาไปใช้ในงานส่งงานถ่ายภาพกับพวก microstock อะไรอย่างนี้นะคะ มันมีคำอะไรที่ต้องห้ามไหม หรือว่าอะไรยังไงแบบว่า บางครั้งมันก็เหมือนใช้อาจจะใช้ไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองเลือกคำดูนะคะ ลองสังเกตดูก่อนว่า มันใช้ได้ถึงอันไหนนะคะหรือว่าไปปรับแต่งอะไรบ้างนะคะ อ่ะ โอเค ก็เราก็เพิ่งลองใช้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็คิดว่าคงจะได้ใช้อีกนะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาส่งภาพอะไรอย่างนี้นะคะ description แบบว่าคิดไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้ ChatGPT ช่วยแล้วกันเนาะโอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและ Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยสมัครใช้ฟรีเนาะ